สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็มาอ่อมเนื้อเด้อค่ะเด้อ อ่อมเนื้อต้มย่าเอาไปต้มให้มันเปื่อยก่อนค่ะอ่อมเครื่องใน ค่ะ เนื้อผสมเครื่องในนี่เครื่อง เครื่องอ่อมนะคะ เพื่อน เครื่องในเอาไปต้มก่อนค่ะมีใส่มีปอดมีตับมีอหย่างก็เขาเอิ่น สามสิบกีบ ร่วมกันค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าไปนะคะ ปลาร้าทัพพีหนึ่งพอค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ชูรสนะคะไม่ต้องเยอะค่ะ ชูรสค่ะ อืม ใส่ข้าวเบือไปหน่อยหนึ่งพี่น้องมันถึงหอมออมตรงนี้ข้าวเบือค่ะ ค่ะ ครึ่งทัพพีพอนะคะ มือมันบังพี่น้อง ก็คนคนนะคะเพื่อนๆมันเข้ากัน ก็มี ข่าค่ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไปเลยค่ะเพื่อนๆ หอมค่ะ กลิ่นหอมข้าวเบือค่ะ หอมหอมพี่น้อง หอมข้าวเบือมากเพื่อนๆ อืมรสชาติโอเคเลยค่ะ ใส่เกลือไปอีกนิดหนึ่งเพื่อนๆเผื่อเติมน้ำมันจะไม่เค็ม พอค่ะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ผักอีก ใส่น้ำไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะมัน จะได้พอดีกับผักค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ผักนะคะ อร่อยเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ส่วนผสมก็มีมีข้าวเบือด้วยค่ะพี่น้อง ปลาร้าค่ะ แล้วก็โขลกหอมกระเทียม ส่วนข่ากับตะไคร้ทุบใส่ด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้นี่ยายทุบใส่ด้วยค่ะเด้อ ใส่พริกไปห้าเม็ดนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ อ่อมเครื่องในค่ะ ใส่ผักเขาเอิ่นอย่างไรใบมะระหรือผักใส่เนาะ ต้นหอม ใส่ใบชะพูค่ะเพื่อนๆ ใส่ใบชะพูด้วยจ้ะมันจะได้หอมๆแล้วก็อันที่ขาดไม่ได้ คือผักอีตูหรือใบนางรักเด้อพี่น้องเด้อไข่ออมแกงออมค่ะ มันจังแซ่บค่ะ ผักอีตูเนี่ย หรือว่าใบนางรักเนี่ย เป็นพระเอกเลยล่ะค่ะ ไม่มีเขาก็ไม่อร่อย แล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ ใบชะพูใบเอใบมะระเนาะมะระขี้นก หรือว่าผักไส้บ้านเฮาเนาะ รวมกันใส่ลงไปเพื่อนๆแล้วก็มีใบหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็โขลกหอมไม่นั่นใส่ไปแล้ว หอมไม่หัวหอมแดงใส่ละพี่น้องแต่ว่าใส่อันนี้ไปอีก มันจะแซ่บ ใส่ผักเยอะๆ เนื้อสัตว์ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพื่อนๆทำกับข้าวที่บ้านไม่ค่อยเนื้อสัตว์ใส่น้อยมาก ส่วนมากเน้นแต่ผักค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนเข้านะคะ หอมเพื่อนๆหอมนะคะ ผักเยอะที่บ้านชอบผัก มากมากผักก็เนื้อสัตว์ค่ะอยู่บ้าน <laughs> เนื้อสัตว์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆหอมมากค่ะ รสชาติหอมกิน หอม พี่น้อง กินบ่ลองทำดูนะคะ ใส่ข้าวเบือ ขอนทักที่พี่น้อง เลื่อยเครื่องไปหน่อยนึงไปหาขอนพุ่นละใส่หลายมันกูไปตำเห็นบ่หอมมากค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบหอมลงไปเพื่อนๆหอมซอยค่ะ ลงไปอีก เหลือสุดท้ายก็คือใบนางรักนะคะ หอมมาก อร่อยค่ะ ออกขมนิดๆใบมะระ หรือผักไทรออกขมนิดๆค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ทำกินใครว่างก็ทำนะคะ ไม่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยแซ่บค่ะพี่น้อง อ่อมเครื่องใน มีใส่แล้วก็มีอ่าสามสิบกีบแล้วก็ปอด แล้วก็เนื้อเศษด้วยค่ะพี่น้องเนาะจังแซ่บ เอาไปต้มก่อน แล้วมันเปื่อยก่อนยังมาอ่อมมันจังแซ่บ อันสุดท้ายก็คือใบนางรักค่ะเพื่อนๆต้องใส่นะคะ ต้องใส่ไม่ใส่ไม่อร่อยค่ะ ต้องใส่ก็เสร็จสิ้นการ อ่อมเครื่องในนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ